ของอ้ายยังขาวสงกรานต์เด้อ ขอบคุณทุกคนนะครับใกล้แล้ว
แม่แตนฝากขวัญถุงวันเกิดมาให้ลูกๆใจเกินร้อยค่ะ
กลางทางแล้วเลยกลางทางมาแล้วอีกน้อยนึงกับสีฮอดปลายทางแล้วอยู่ให้มันคงดีทุกคนนั่นแหละ ขอบคุณทุกคนนะครับเอามา
ขอบคุณขวัญถุงเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณแม่แตนนะคะ มอบให้ลูกๆหมอลำใจเกินร้อย มอบโดยหัวหน้าบอยศิริชัยค่ะ
ว่าน่ะกูถือกินเหล้าแล้ว
<laughs>
เหล้าน้ำไผ่บางหันนี่
ไผล่ะไผล่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้อีแม่แตนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข
100 ก็ มาจาก
อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกหลานไปโดนๆ
100ก็ยาใจได้อยู่เนาะพ่อเนาะ อย่าจมมาเมื่อยว่าทอดแท้ไรเด้อสูเอ้ย
อืม อืม
มันเป็นพลังลบ
ทีมงานเฮา แถวเลย แถวเลย ช่วยกันช่วยกัน ขอบคุณนะคะ
เพราะท่านนี่มาไงติเสียง บ่ นี่แต่พี่อาร์ตร้องผู้เดียวมันบ่ กรีดกราดติ
สวีทสวัสดี
<laughs>
ค่ะ18นะพี่น้อง18เลขท้าย18
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไปถ่ายมัน
สุขสันต์วันเกิดแม่แตนค่ะ
Birthday นะคะ
ได้เพราะค่า ได้ค่าชาบูขึ้นมา
มาด้วย ฮึบ เอาเลย ขอบคุณค่ะ
บ่ให้ไผโพดทอดแท้เด้อมาอยู่ใจเกินร้อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ใจเกินร้อยสมซื่อเนี่ย